สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Tk อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงลูกแบบฝรั่งนะคะ แต่ว่าจะมาในรูปแบบพิเศษนิดนึงก็คือมาในรูปแบบของ Favorite Item ด้วยนะคะ Favorite Item ต่างๆที่ Tk จะหยิบยกมาพูดเนี่ยในวันนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างเป็นคำแนะนำของแพทย์นะคะ บางสิ่งบางอย่างเป็นสิ่งที่ชอบส่วนตัว บางสิ่งบางอย่างเป็นสิ่งที่ลูกชายชอบนะคะ ก็คือน้องคูเปอร์นั่นเองนะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยจะบอกว่า เอ่อถึงขั้นว่าแนะนำกันเลยทีเดียวว่าควรมีควรเปลี่ยนให้เป็นไปตามแบบนี้นะคะ เพื่อเพื่อสุขภาพเอ่ยเพื่อความปลอดภัยเพื่ออะไรก็ช่างนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอพูดเป็นแต่ละชิ้นๆไปเลยก็แล้วกันนะ เพื่อไม่ให้มันยืดยาวมาก ชิ้นแรกนี้เป็นความชอบส่วนตัวของคุณแม่นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีขายเฉพาะที่อเมริกาเท่านั้นก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ นั่นก็คือ Baby Wipe ของยี่ห้อ buybuy Baby นะคะห่อหนึ่งเขาขายเป็นแบบแพ็คแบบสามห่อนะคะห่อหนึ่งแบบเนี้ยเขามีสามอันด้วยกัน ในราคาประมาณไม่เกินหกเหรียญนะคะที่ buybuy Baby แล้วก็จะบอกว่า เขาคุณภาพเทียบเคียงกับของพวกแบรนด์แบรนด์แพงๆอ่ะ Huggies Pampers อะไรพวกนี้นะคะ แต่ Tk เนี่ยชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่าพอเวลาเช็ดไปแล้วเนี่ย เอ่อมันไม่มีมันไม่ทิ้งความแบบความเหนียวเหนอะหนะมันไม่ leave แบบ residue หรอที่จะใช้คำว่าอะไรมันเช็ดไปแล้วแล้วพอเวลามันแห้งเนี่ยผิวมันก็จะกลายเป็นผิวแห้งๆไปเลยนะคะ แล้วก็มีขนาดหนากำลังดีนะคะ ชอบมากๆของเมื่อก่อนนี่ใช้ของ Target อยู่ Target เนี่ยเวลาขอขอโทษนะคะ เช็ดอึที Tk ใช้เป็นสิบ สิบแผ่นเลยนะ เพราะว่ามันบางมากนะคะ แต่พอเปลี่ยนมาใช้อันนี้แล้วเนี่ยเวลาต้องเช็ดเช็ดแบบเช็ดเบอร์หนักอะเช็ดเบอร์สองอะไรประมาณนี้ Tk ใช้ประมาณแค่สามแผ่นเองก็จบแล้วนะคะ คือใช้ดีกว่าประหยัดกว่า แล้วก็เออ มันเป็นสิ่งที่อยู่จะต้องใช้เป็นเป็นเวลาอีกแบบปีสองปีอะเป็นสองปีสามปีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปใช้แบรนด์อะไรที่มันแพงมากมายนะ อันนี้เนี่ย Tk ถือว่าเป็นเป็น the best แล้วนะคะ Tk ใช้ลองมาหลายแบรนด์แล้วเนื่องจากว่า Tk อยู่ตรงจุดนี้ต้องการที่จะเอ่อ Tk เปลี่ยนซื้อของใช้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จากระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยลองมาหลากหลายยี่ห้อแล้วยี่ห้อนี้ดีที่สุดนะคะ เหมาะคุ้มค่าแก่เงินแล้วก็สิ่งที่อยู่ได้นะคะ Tk เป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยเป็นแบบต้องสรรหาว่าอะไรที่มันจะมาทดแทนกันได้ แล้วก็ที่เราจะไม่ต้องจ่ายอะไรที่มันแพงมากมายนะคะ ถัดมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าอยู่ในคำแนะนำของแพทย์นะคะ ก็คือว่าเด็กเมื่อพ้นหนึ่งขวบไปแล้วเนี่ยเขาให้เลิกขวดนมที่มันเป็นจุกแบบนี้นะคะ จุกจุกโดดแบบนี้นะคะ เพราะว่าช่องปากเขากำลังจะมีการ develop มีการพัฒนา ในเรื่องในในช่องปากก็คือลิ้นเขาจะออกมายาวขึ้นแล้วก็มีเรื่องอื่นด้วยนะคะ ก็คือเอาเป็นว่าช่องปากเขากำลังมีการเปลี่ยนแปลง หมอก็เลยให้เลิกจากขวดนมแบบนี้มาเป็นสิ่งที่เรียกว่า sippy cup นะคะ ตอนแรกเนี่ย ที เค ซื้อแบบนี้มาใช้ที่เป็นจุกแบบนี้นะคะ แต่ว่าลูกชายเนี่ยทำเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้ ดื่มไม่ได้นะคะ เอาเป็นว่าเขาไม่ดื่มเลย คุณแม่ก็อีแม่ก็กังวล ก็เอาเป็นว่า คนลูกฉันคงไม่ตายหรอกกับการที่จะให้ดื่มขวดนมไปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปหาหมอล่าสุดคือตอนที่คูเปอร์อายุ สิบห้า เดือนนะคะ คุณหมอบอกว่าให้เลิกเด็ดขาดเลย ต่อให้ลูกไม่ทานนมจากจุกขวดนมอะไรแบบนี้เนี่ย ต่อให้ไม่ทานไปอีกเป็นเวลา สอง อาทิตย์ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้คือที่หมอบอก ที เค ก็เลยเอาแบบเอาวะ ตัดใจไม่ให้ก็ไม่ให้ ถ้าหากว่าหมอแนะนำมาแล้วเนี่ย เขาจะพูดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ ก็มาให้ลองแบบนี้อีกสรุปว่าทำยังไงก็ทำไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่สำเร็จนะคะ จน ที เค ได้ไปแบบเข้าแก๊งสมาคมคุณแม่ แล้วก็ไอ้เจ้าคูเปอร์เนี่ยไปหยิบขวดน้ำของเพื่อนเขานั่นแหละ ก็คือแม่เขาเป็นเพื่อน ที เค นะคะ ก็คือพี่เหมียวกับน้องนาโอมิ ไอ้คูเปอร์เนี่ยไปหยิบขวดน้ำของน้องนาโอมิอ่ะ ที่มีลักษณะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาดูดเฉยเลย เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ อ้าว ใช้หลอดเป็นเหรอ เอาเป็นว่า โอเค งั้นเดี๋ยวแม่ไปซื้อเป็นหลอดให้ ก็เปลี่ยนจากไอตัวแบบนี้นะคะ ที่มันเป็นจุกขึ้นมาแบบนี้เนี่ย ที เค ก็เลยไปหาซื้อในลักษณะที่เป็นหลอดอะไรแบบนี้มาให้นะคะ มันก็ต่อลงไปถึงในขวดด้านในเลยนะคะ เอาเป็นว่า เอ่อ คุณแม่นะคะ ถ้าหากว่าอยากจะทำตามคำแนะนำของหมอฝรั่งนะคะ อย่าเพิ่ง give up เหมือน ที เค อย่างนี้ ถ้าสมมติว่าลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าหากว่าเขาใช้แบบนี้ไม่ได้ ก็ลองไปซื้อแบบนี้มาใช้นะคะ อันนี้ก็ ที เค ว่ามันก็สะดวกดีนะคะ ถ้าหากว่าลูกยูเนี่ยยังไม่สามารถหยิบจับแล้วก็แบบแหงนคอดื่มได้ตัวเองแบบนี้นะคะ อันนี้เขาสามารถถือแล้วก็ก้มหน้าดูดลงได้แบบนี้นะ อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ประทับใจนะคะ ที เค ซื้อมาแพ็คคู่ที่ Target ในราคาประมาณ เจ็ด เหรียญนะคะ ส่วนยี่ห้อของเขามีชื่อว่า Munchkin นะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยว ที เค จะลงลิงก์ของที่ซื้อได้จาก Target เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าเว็บ Target เนี่ยเป็นเว็บที่รับบัตรเครดิตไทยนะคะ ถ้าหากว่ามีใครสนใจอยากจะซื้อสิ่งนี้นะคะ จากที่ Target ราคาไม่แพงนะ ถ้าหากว่าอยากจะซื้อแล้วก็เพื่อส่งกลับเมืองไทยผ่านบริษัทชิปปิ้งที่ ที เค เคยแนะนำไปแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แนะนำนะคะ ถัดมาอีกอันนึงที่เป็นสิ่งที่คูเปอร์ชอบแล้วก็ ที เค คิดว่ามันสะดวกดีนะคะ มันก็คือตัวนี้นะ อันนี้ก็ copy น้องนาโอมิมาอีกเช่นเดียวกันนะคะ พี่เหมียวถ้าดูอยู่ say ที เค say hi นะคะ ก็มันเป็นที่ใส่ขนมนะคะ ก็ตอนนี้คูเปอร์เวลาออกจากบ้าน Tk ต้องเริ่มเตรียมขนมขบเคี้ยวพวกซีเรียลอะไรต่างๆให้ลูกชายแล้วนะคะ แล้วไอ้ถ้วยแบบนี้เนี่ยก็คือเราใส่ขนมลงไปใช่ไหม แล้วเวลาถ้าหากว่าเขาอยากจะเดินถือลูกชายอยากจะเดินถือสิ่งนี้ไปด้วยเนี่ย มันจะไม่หกนะคะ เพราะว่ามันเป็นมันมีพลาสติกตัวนี้กันอยู่ข้างนอกนะคะ ถ้าหากว่าอยู่ใส่ขนมลงไปแล้วเขย่าออกแบบเนี้ยมันไม่ออกนะคะ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันคือสามารถเราเอาเราสามารถเอามือใส่เข้าไปในนี้ได้นะคะ Tk ก็รู้สึกว่าเออเวลาให้ลูกทานขนมในรถในอะไรประมาณนี้มันก็ไม่หกเรี่ยราดนะคะ ก็เป็นอันนี้เป็นความชอบของลูกชายแล้วก็คุณแม่นะคะ ถัดมามาถึงเรื่องความชอบเอาอาหารละกันอาหารไหนๆก็จะจบแล้วนะคะเป็น Peter Rabbit อันนี้นะคะ เป็นพวกผักผลไม้ปั่นนะคะ แล้วก็รวมมาอยู่ในนี้นะ มันก็มีมากมายหลากหลายรสนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ผักหรือผลไม้แต่อย่างเดียว บางอันเนี่ยเขาก็จะมีผักกับผลไม้รวมกันอยู่ในนั้นนะคะ เป็นแบรนด์นี้นะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ Peter Rabbit เป็นแบรนด์ที่เป็นออร์แกนิกนะคะ ยู เอส ดี เอ Organic นะคะ อันนี้นะ อีกเช่นเดียวกันนะ ลองมาหลากหลายยี่ห้อแล้วนะคะ ที่เป็นออร์แกนิก อะไรก็ตามที่ Tk จะให้คูเปอร์ทานเนี่ย Tk ชิมก่อนทุกสิ่งนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง มัน มันเสียหรือเปล่า มัน เรา ถ้าเรา ถ้าเราทานไม่ได้แล้วลูกเราก็ไม่สมควรที่จะทานนะคะ ก็อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คูเปอร์ชอบ แล้วก็เขาชอบสองรสนี้มากที่สุดนะคะ อันแรกเนี่ยเป็นรสที่ชื่อว่า เอ่อ sweet potato corn แล้วก็ apple นะคะ ถุงสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะ กับอีกอันหนึ่งชื่อว่า raspberry banana and blueberry นะคะ อันนี้ก็จะมีความหวานมากกว่าตัวแรกนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นผลไม้ล้วนนะคะ สะดวกดีนะ ปกติอยู่บ้านเนี่ยไม่ให้ทำ ปกติ ปกติอยู่บ้าน Tk ยังให้เขาทานในตัวที่ Tk ปั่นให้อยู่นะคะ แต่นี้เนี่ยมันสะดวกในแง่ของการที่เวลาอยู่จะต้องออกจากบ้านนะ รู้สึกว่ามัน มันรวดเร็ว มัน มันกินง่ายนะคะ กินง่ายใช้ง่าย ว่างั้นเถอะ พอกินเสร็จแล้วก็โยนทิ้งไปนะ เออ อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าที่ Target Walmart ไม่มี Tk หาซื้อได้จาก Albertson นะคะ ในราคาเหรียญนิดๆนะคะ อันนี้ก็คูเปอร์ชอบมาก Tk ก็ชอบด้วยในแง่ของความสะดวกสบายนะคะ ถัดมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าหมอ คุณหมอแนะนำนะคะ เด็กวัยหกเดือน ตั้งแต่หกเดือนเป็นต้นมาเนี่ย ฟันเขาจะเริ่มขึ้นนะคะ แล้วอยู่อาจจะได้ เอ่อ ได้ ได้ประสบการณ์ของการเปลี่ยนแปลงของลูก ก็คือถ้าสมมุติว่าอยู่ฝึกลูกนอนได้ยาวตลอดคืนแล้วเนี่ย มันจะมีช่วงเวลาที่เขาอยู่ๆที่นอนแล้วอยู่ๆก็ตื่นขึ้นมาร้องไห้ ร้องไห้โหยหวน ไม่จบไม่สิ้น ไม่เสร็จสักที สมมุติว่าเอาลงนอนแล้วให้นมแล้ว เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วอะไรก็แล้ว ทำอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่หาย สิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้นะคะ ก็คือว่าฟันขึ้นแล้วเวลาฟันขึ้นเนี่ยมันแทงเหงือกเข้ามาเขาเจ็บนะคะ บางคนเนี่ยถึงขั้นว่าเกิดอาการมีไข้ไม่สบายอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ที่อเมริกานะคะ อันนี้ไม่ใช่ความใช้ด้วยความตัดรำคาญของตัวเองนะคะ ทีเคไม่เคยรำคาญลูกเลยไม่ว่าลูกจะอยู่ใน ภาวะใดก็ช่างนะ จะงอแงจะร้องไห้จะอะไรก็ช่างไม่เคยมีความรู้สึกรำคาญลูกนะคะ เพราะฉะนั้น ทีเคไม่เคยเลี้ยงลูกแบบตัดรำคาญ แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คุณหมอแนะนำนะคะ เออมันจะมีอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Baby Tylenol นะคะ จะ Tylenol ก็ได้หรือว่า Motrin ก็ได้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนยา Pain Relief ที่มี มีเนื้อมีตัวยาอ่อนๆอยู่ในนั้นนะคะ เหมาะสำหรับ baby คือในขนาดร่างกายของเขา แล้วก็ปริมาณยาที่มันอยู่ในนี้เนี่ย มันจะไปมันจะไม่เป็นอันตรายต่อเด็กเอาอย่างนี้ดีกว่า คือหมอแนะนำให้ใช้ตัว ที เค ก็ใช้ลูกหมอก็ใช้กับหมอก็ใช้กับลูกของนางเองด้วยนะคะ ใช้แล้วจะบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะแต่คุณพ่อคุณแม่ด้วยที่จะต้องตื่นขึ้นมาทำงานตอนเช้าหรืออะไรก็ช่างเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันไปช่วย ช่วย baby ในเรื่องของความเจ็บปวดตรงนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูลักษณะกล่องกันนิดนึงนะ Baby Motrin อันนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะ ถ้าอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยลองปรึกษาหมอดูว่ามันมียาตัวไหนที่จะสามารถช่วยลูกของเราในเรื่องที่เขามีอาการเจ็บปวดจากการฟันขึ้นได้หรือไม่นะคะ ถัดมานะคะ อันนี้เนี่ยไม่ทราบว่าจะเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ ที เค ใช้มานานมากแล้วนะคะ เนื่องจากคุณหมอที่อเมริกาเนี่ยแนะนำว่าถ้าหากว่าอยู่เอาลูกนอนใส่เตียงแยกห้องนอนเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย ไม่ควรที่จะมีอะไรอยู่บนเตียงเลย ไม่ควรจะมีผ้าห่ม ไม่ควรจะมีหมอน ไม่ควรจะมี net bumper กั้นอะไรทั้งสิ้น ก็คือควรจะมีแค่เตียง แล้วก็ mattress ก็คือฟูกนะคะ ทีนี้เนี่ย ทางอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีผ้าห่มนะคะที่ทำไว้สำหรับ baby โดยเฉพาะเรียกว่า เรียกว่าอะไร Sleep Sack นะคะ แล้วก็สิ่งที่ ที เค ซื้อให้ Cooper ใช้เนี่ยเป็นของยี่ห้อนี้นะคะ มีหน้าตาเป็นแบบนี้ Sleep Sack ของ Cooper นะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะ เพราะว่าเขาโตแล้วนะคะ อันนี้เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ไซส์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล นะคะ แล้วก็นี่คือยี่ห้อ Sleep Sacks นะคะ Halo นี่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือว่ามันจะเป็นถุงผ้าแบบเนี้ยทำมาจาก cotton นะคะ แล้วก็เวลาที่ลูกเราอยู่ในถุงเนี้ย เนี่ยมันก็จะไปเป็นเหมือนเสื้อกั๊กแบบเนี้ย มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นแบบกึ่งๆว่ามันเป็นผ้าห่มที่มันจะติดตัวเขาไปทั้งคืนนะคะ คือเขาไม่สามารถที่จะหลุดออกมาจากสิ่งนี้ได้ แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรัดคอ หรือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปปิ บนใบหน้าเขาในขณะที่เราหลับลูกหลับแล้วต่างคนต่างไม่รู้ตัวเนี่ยที่อเมริกามันมีเหตุการณ์ว่าเด็กเสียชีวิตจากกรณีที่เด็กเนี่ยไปพันอยู่ในผ้าห่มหรือว่า เอ่อผ้าห่มไปรัดคออยู่หรืออะไรโอ้ยคิดแล้วก็เศร้านะคะ ที เค ก็ใช้สิ่งนี้มาตลอดนะคะมาเป็นเวลาใช้มาตั้งแต่ไซส์เล็กสุดจนเนี่ยใช้ไซส์ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะยังไม่รู้เลยว่าหลังจากที่ที่เขา outgrow สิ่งนี้แล้วเนี่ย ที เค จะทำยังไงนะคะเดี๋ยว ที เค จะต้องไปปรึกษาหมออีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่า ใครก็ตามที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ของ ที เค เนี่ยสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ที เค แนะนำว่าให้ใช้แทนผ้าห่มนะคะแล้วก็ที่อเมริกาเนี่ยเขาใช้กันทั่วไปนะคะต่อมานะคะเป็นของเล่นบ้างของเล่นที่คูเปอร์ชอบเล่นแล้วก็เป็นสิ่งที่ ที เค ชอบเล่นกับคูเปอร์ในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสัตว์อะไรแบบนี้นะเนื่องจากเป็นบ้านรักสัตว์ไงมีหมามีแมวนะคะมีตอนนี้เลี้ยงนกแล้วด้วยนะก็หาอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติธรรมชาติให้ลูกนะคะแล้วก็ตอนนี้คูเปอร์เนี่ยเขาเริ่มเรียนเสียงสัตว์แล้วนะอย่างเช่นเราทำเราชี้รูปรูปวัวไปไหนวัววัวนี้นะคะเขาก็จะทำเสียงแบบมีเสียงมูเสียงอะไรของเขาออกมานะคะก็อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็น puzzle อะนะคะแล้วก็พอเราปิดประกบลงไปเนี่ยมันก็จะทำมันก็จะทำเสียงเป็นเสียงสัตว์แต่ละตัวนั้นนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูอีกอันนึง เอาเป็นหมูกันละกันนะคะพอเราปิดเข้าไปก็ นี่นะคะก็เป็นอย่างนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ที เค เล่นกับลูกแล้วก็พยายามนะคะให้ลูกเนี่ยให้น้องคูเปอร์เนี่ยเอา puzzle เนี่ยวางลงไปที่เดิมแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าเป็นการฝึกการ เหมือนกับว่าเป็นการฝึกการหยิบจับการ twist ข้อมืออะไรก็แล้วแต่ทักษะคือฝึกทักษะในเรื่องของทั้งสรีระแล้วก็หัวสมองนะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชอบมากจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรแบบนี้นะคะของเล่นของลูกเนี่ยทีเคจะบอกว่าความวิลิศมาหราของเล่นกองเต็มบ้านเนี่ย ไม่ ไม่เท่ากับอยู่นั่งลงแล้วก็เล่นกับลูกนะคะ ที เค ขอย้ำเลยว่าบ้าน ที เค เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะมีของเล่นให้ลูกเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆสิ่งที่คูเปอร์หยิบเล่นเนี่ยมีไม่กี่ชิ้นนะคะจะเป็น บางทีเอาไม้กวาดมาเล่นคูเปอร์นะแต่ว่าถ้าเราเล่นกับเขาอะแค่นั้นนะเป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วนะคะของเล่นแฟนซีใดๆทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถ take place กับอีแค่อยู่นั่งเล่นกับลูกได้นะคะถัดมานะคะสิ่งถัดมาเป็นนิทานนะคะเป็นสิ่งที่ ที เค หนังสือเนี่ย ที เค อ่านให้คูเปอร์ฟังทุกวันนะคะบางทีอ่านทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะแล้วก็เล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่อ่านทีไรร้องไห้ทุกทีนะคะชื่อว่า Wherever you are my love will find you นะคะไม่ก็เออในนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อหา ที่แบบว่าบอกลูกชายอะว่าไม่ว่า you จะทำอะไรอยู่เนี่ยเออ เอ่อ my love will find you นะคะจะ follow you ไปทุกที่แล้วก็เนื่องจากว่า เนื้อเรื่องมันน้อยนะคะ เด็กเขายังมีสมาธิได้ไม่ไม่ยาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนิทานที่ควรเลือกให้ลูกเนี่ยจะเป็นนิทานที่มันมีเอ่อ เนื้อหาน้อยแต่ว่ารูปภาพเยอะนะคะ อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่ Tk ชอบ แล้วก็รูปภาพเนี่ยมันก็จะเป็นรูปภาพสัตว์ต่างๆ รูปธรรมชาติ รูปอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เป็นเลยมันก็เลยเป็นสิ่งที่คูเปอร์เนี่ยชอบมากเป็นพิเศษนะคะ มีสัตว์มียีราฟ มีอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นหนังสือที่ Tk เอาไว้อ่านให้คูเปอร์ฟังตอนกลางคืนนะคะ มีสลับสับเปลี่ยนบ้างแต่อันนี้เนี่ยเป็นเป็น favorite ของทั้งคู่นะคะ ทั้งแม่ทั้งลูก เสร็จมาอีกอันหนึ่งหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Chicka Chicka Boom Boom นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่อ่านสนุกนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นหนังสือที่มันมีเสียงแบบเสียง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาเดี๋ยว Tk ลองอ่านให้ฟังนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อน นะแล้วก็มันมีสีสันสดใสนะคะ อันนี้บอกว่า A to B and B to C I meet you at the top of coconut tree นะคะ มันจะเป็นแบบคำที่มันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นเกี่ยวกับเรื่องอักษรนะคะ We said D to E F G I beat you to the top of coconut tree นะคะ Chicka chicka boom boom will be will there be enough room Here come H and up to the coconut tree นะคะ มันจะเป็นเสียงที่มันจะแบบซ้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็ไอ้คำซ้ำๆแบบนี้เป็นสิ่งที่ baby ชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นนิทานที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่อ่านสนุกนะคะ และยิ่งเวลาพ่อเขาอ่านเขาแบบ เขาเป็นฝรั่งใช่ไหมเขาอ่านได้เร็วกว่า Tk มันจะยิ่งสนุกมากขึ้นนะคะ ก็เป็นอะไรที่อยากจะเอามาแชร์กันในวันนี้นะคะสี่สิ่งสุดท้ายนะ อันนี้เนี่ยเป็นความชอบของอีแม่ส่วนตัวนะคะ ก็คือเสื้อผ้าของลูกชายนั่นเอง ถ้าหากว่าอยู่ได้ดูคลิปเอ่อ follow Cooper ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นเขาจะมีใส่ชุดเก่งของเขาอยู่ชุดหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นแจ็คเก็ตตัวนี้นะคะ อันนี้ถ้าหากเห็นมีคนถามมา Tk ก็เลยเอามาบอกให้ได้ฟังกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่ Tk ชอบด้วยนะคะ เป็นแจ็คเก็ตของ Paul Frank นะคะ อันนี้เนี่ย ใช่ปะยี่ห้อนี้ Paul Frank เลยหรือเปล่า นะ นี่นะคะ Paul Frank for Target นะคะ อันนี้เนี่ยตอนนี้คิดว่าคงไม่มีละ อันนี้ได้มรดกตกทอดมานะคะ จาก cousin ของคูเปอร์ก็คือลูกพี่ลูกน้องของน้องคูเปอร์นะคะ ก็เป็นแจ็คเก็ตที่คูเปอร์ใส่มาตลอดนะในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ มีหน้าตาเป็นแบบนี้น่ารักมากนะคะ ใส่คู่กับกางเกงยีนตัวนี้นะ ถ้าหากว่าอยู่เคยดูดูคลิปนะคะ อันนี้เป็นกางเกงยีนของ Baby Gap นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่า ขาเขายาวเกินไปแล้วนะคะ ดูสิ ชอบไม่ชอบอะใส่จนใส่จนกางเกงขาดอะเข่าถลอกอะ นะ อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไว้ใส่หน้าหนาวนะคะ เพราะว่าเขามีสองชั้นแบบนี้ ข้างในมันบุผ้ามาอีกชั้นหนึ่งนะ ก็หนาหนาแบบเพียงพอสำหรับหน้าหนาวนะคะ เลือกเสื้อผ้าให้ลูกเนี่ยออกจากบ้านทีก็เออถ้ามันหนาวมันร้อน ถ้าหากว่าหน้าร้อนนะ ก็อย่าไปใส่เสื้อผ้าลูกเยอะนะ เดี๋ยวเขาจะไม่สบายนะคะ ความร้อนมันก็ทำให้เราป่วยได้ ส่วนถ้าหากว่าอยู่ๆที่มันเป็นนี่ก็เกาจังคัน อ่ะ เขาซะ อ่ะ แต่ถ้าหากว่าอยู่ๆที่มันเป็นหน้าหนาวเนี่ย ก็เลือกเสื้อผ้าที่มันอบอุ่นเพียงพอให้กับลูกนะคะ ก็อย่างที่บอกทั้งร้อนทั้งหนาวเนี่ยเขาสามารถป่วยได้นะคะ สองสิ่งสุดท้าย รองเท้านะคะ อันนี้เป็นรองเท้าคู่แรกของคูเปอร์เลยนะคะ เป็นรองเท้าที่ Tk ซื้อเตรียมไว้ให้เขาตั้งนานละ จนกระทั่งได้มีโอกาสใส่สักทีนะคะ อันนี้ก็เป็นออกจากบ้านทีไรเนี่ยจะต้องใส่คู่นี้ตลอดเลย Converse All Star นะคะ Tk หาซื้อได้จาก Nordstrom Rack ในราคาประมาณ ยี่สิบสาม เหรียญนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าเด็กที่มีขนาดเบาดีนะคะ แล้วก็มันเข้าได้กับ outfit หลากหลายนะ วิธีการของ Tk เนี่ยก็คือมีความรู้สึกว่าเด็กเนี่ยโตเร็วมากนะคะ รองเท้าเนี่ย Tk ไม่ซื้อเผื่อเลย คือซื้อถึงเวลาซื้อก็ซื้อ ถึงเวลาซื้อก็ซื้อ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะไปหยุดโต เขาจะ เขาจะเลิกใช้สิ่งนี้เมื่อไหร่ แล้วคู่ต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นรองเท้าเบอร์อะไร อันนี้คือคาดคะเนไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่อยากจะซื้อเตรียมนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันเข้าได้กับหลายๆ outfit ดีนะคะ ถ้าหากว่ามีลูก ไม่ว่าจะลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายนะ Tk ว่านะ อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เข้าได้กับกางเกงยีนก็ได้ กางเกงลูกฟูก ซึ่งขาสั้นอะไรก็ตามนะคะ Converse All Star นะคะ น่ารักมากๆเลยของเด็กแบบนี้นะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้เป็นสิ่งที่แนะนำให้มีเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของยี่ห้อ Crocs นะ แต่ว่า Tk ซื้อมาจาก Target นะคะ แต่ว่าหน้าตาเขาอะไรเป็นอะไรแบบนี้คล้ายๆกันนะ ถ้าหากว่าหาซื้อได้นะคะ เด็กวัยคูเปอร์เนี่ยจะบอกว่าดื้อมากนะ เขาไม่อยู่นิ่งๆนะคะ ให้อยู่ทำอะไรกับเขานานๆ ไม่ว่าจะเปลี่ยนผ้าอ้อม จะใส่เสื้อผ้า ใส่ เชื่อไหม เปลี่ยนผ้าอ้อมลูกเนี่ย Tk ต้อง วิ่งลุกจับมาเอาลงมานอน ไม่รู้ตั้งกี่รอบต่อกี่รอบกว่าจะเปลี่ยนผ้าอ้อมเสร็จแต่ละครั้งนะคะ คือกินเวลาจากแบบเมื่อก่อนใช้เวลาแบบไม่ถึงสองนาทีก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้โอ้โห สิบห้านาทียังไม่เสร็จนะ ออกจากบ้านจะเตรียมตัวให้คูเปอร์ออกจากบ้านแต่ละทีนะคะ รู้สึกว่ารองเท้าแบบนี้เนี่ยใส่ง่ายดีนะคะ ก็แค่เอาเท้าเขาใส่เข้าไปแล้วก็เอาอันเนี้ย snap ไปตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงด้านหลังเท้าเขาอะ กว่าคือจะบอกว่าอันนี้เนี่ยมันใส่แล้วมันหลุดยากก็จริง คือว่ามัน เหมาะกับวันที่ต้องแบบเดินนานๆ ไปเที่ยวสวนสัตว์ไปตลาดไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสำหรับวันที่ยูจะต้องพาลูกออกไปเดินเล่นสบายๆอะไรประมาณเนี้ย ใส่แบบเนี้ยนะสะดวกดีนะคะ แล้วก็เอ่อ สก ถ้าเวลาหากว่าเวลามันสกปรกอะไรประมาณนี้ เขาไปเดินย่ำน้ำเดินอะไร เราก็สามารถใช้น้ำนะคะ เอามาล้างน้ำออกได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นโฟมๆ เป็นยางๆ พลาสติกอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แนะนำนะคะ ทั้งลูกสาวลูกชายนะ Tk เลือกสีน้ำเงินมาเพราะดิฉันลูกผู้ชายนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเลี้ยงลูกแบบฝรั่งที่มาพูดถึง Favorite item กันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น favorite item ที่ apply ได้สำหรับเด็กตั้งแต่ขวบหนึ่งไปจนถึงขวบครึ่งนะคะ ถ้าหากว่ายูมีลูกที่กำลังจะเข้าสู่วัยนี้เนี่ย ก็ดูเอาไว้ละกันว่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่ยูจะต้องหยิบจับหาซื้อมาให้ลูกใช้ในระยะเวลาอันใกล้นะคะ ก็ Tk ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้กันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบคลิปอะไรแบบนี้เนี่ยบอก Tk นิดนึงนะว่าชอบหรือว่าไม่ชอบนะ Tk ถ้าไม่ชอบดิฉันจะได้หยุดทำนะคะ และยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ Tk ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ